สวัสดีค่ะทุกคนพัดน,นะคะก็เข้าสู okay. ่เดือนตุลาแล้วนะคะเข้าสู่เทศกาลฮาโลวีนกันแล้วนะคะตอนนี้ทางเกมก็มีการอัปเดตต่างๆมากมายนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะเริ่มจาก New Farm h a u s นะคะจะมีของตกแต่ง2ชิ้นนะคะแล้วก็รวมถึงสุสานด้วยค่ะส่วนที่เป็นหมวกนะคะก็จะเอาไว้แลกของรางวัลต่างๆค่ะสำหรับสัปดาห์แรกนะคะของแคตตาล็อกเนี่ยก็จะนำเสนอของตกแต่งที่บางคนพลาดไปปีที่แล้วนะคะหลังจาก1สัปดาห์ผ่านไปนะคะก็จะมีการอัปเดตค่ะแล้วก็มีของตกแต่งมากมายรวมถึงอีเวนต์ด้ว แล้วก็จะมีฟังก์ชันมาใหม่ค่ะเรียกว่า Scenic Mode ค่ะจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ จะทำให้เราเห็นวิวได้กว้างขึ้นค่ะหรือว่าจะเรียกว่าโหมดวิวก็ได้ค่ะเพื่อนๆสำหรับเด coration นะคะก็สามารถเซิร์ชได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้แปลงในการวางของตกแต่งนะคะทำให้เราสามารถวางได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีโหมดคล้ายๆอย่างลบค่ะทำให้เราสามารถรีมูฟของตกแต่งได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะทุกคนแล้วก็สามารถกดเริ่มใหม่ได้ค่ะวันในวันนึ่งหลังจากอัปเดตนะคะเอาเฟดเนี่ยจะมาส่งเครื่องผลิตค่ะทุกคนโดยเครื่องผลิตเนี่ยก็จะเอาไว้ส่งเรือค่ะทุกคนก็ทำตามที่ เรือต้องการได้เลยค่ะว่าต้องผลิตอะไรบ้างพอเอาของใส่ลังเรือใช่ไหมคะก็จะได้หมวกมาค่ะแล้วก็เอาหมวกเนี่ยไปแลกของรางวัลต่างๆค่ะซึ่งถ้าเราผลิตมากก็จะได้ดาวเพิ่มค่ะทำให้เราจะได้ค่าประสบการณ์มากขึ้นค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นของรางวัลสำหรับพาลวินของปีนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมสแกนรับของขวัญฟรีกันนะคะก็สามารถสแกนกันได้เลยค่ะแล้วก็จะเป็นการตกแต่งใหม่นะคะของบ้านแล้วก็ร้านค้าค่ะสำหรับหุบเขานะคะก็จะเป็นของรางวัลแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นนาฬิกาค่ะแล้วก็เป็น อีการรอบๆเลยค่ะทุกคนส่วน่วนสายสงวนนะคะ <You can S 1> ก็จะเป็นนกกระจอกเทศค่ะมาใหม่ทุกคนอย่าลืมไปเล่นเฮดเดยฮาราวินกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย